ท่านครับยินดีครับสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับนนจุน นี่ครับอยู่กับลูกชายลูกสาวนะครับ พาไปเที่ยวอีกแล้วครับ วันนี้ไปเที่ยว อ้าว จุนไปไหน จุนไปไหน
เกี้ยว
เที่ยวไหน
เอ็ง
ไปเที่ยวเบนกินข้าวก่อนได้ไหม กินข้าวก่อนไหม กินข้าวก่อนเปล่า นะพี่ครับวันนี้นะครับ นี่เราก็จะพานนจุนไปเที่ยวที่ครับนะเที่ยวกันโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ดีใจดีใจ เฮ้ยเว้น นี่ไงเว้น
ไอ
ใช่เปล่า
ไอ
ใช่เว้นเปล่า
ไอเอ็ง
ใช่หรือเปล่า
ไอ
ไม่ใช่ ใช่เปล่า เลยเลยเลย เลยเลยโอ้
ไอ
โอเคเราไปข้างหน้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 า เลยป๊าป๊าลืมเบรก
เลย
ป๊าป๊าลืมโอ้โหป๊าป๊าลืมตายแล้วป๊าป๊าขอโทษป๊าป๊าลืมเบรกครับ
ป้าลืมจอด
ป๊าป๊าลืมเบรกโอเคไหม โอเคป่ะ โอ้ย เอฟ ซี ครับขับรถเลยเว้นขอร้อง เอฟ ซี ครับ ไม่รู้มีเวลาเซเว่นเดี๋ยวต้องเปิดเซเว่นอยู่ข้างๆบ้านแล้ว นะ ไม่ใช่นี่ซีเจ ไม่ใช่เว้นอยู่ข้างหน้า โอ้โหเห็นไม่ได้เลยสิครับทั้งสองคนเลยพี่น้องเลย นะครับ วันนี้นะครับวันนี้จุนไปเที่ยวไหน คุยเอฟ
พูดดีๆครับพูดดีๆครับ
ซีก่อนพูดดีๆ พูดดีๆนะพูดไม่ดีป๊าให้พาเว้นนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จับใจ
อะไรบ๊ายบายยังไม่ ไม่ถึงสองทีบ๊ายบายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
ใจ
บ๊ายบายอะไรยังไม่ได้บ๊ายบายเลยไม่ป๊าป๊ายังไม่อะไรเลยจะจบคลิปแล้ว
ใจ
เดี๋ยวจะเย็นๆ
อ่ะล้างแล้วจุ๊บจุ๊บก่อน
ใจ ใจใจ
เอ้ยป้าขับรถทำดีๆสวัสดี
สวัสดีครับก่อน
ปีปี
ครับก่อน ไม่บีบไม่บีบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปีปี
เอาคุยก่อนเร็วไม่ไม่
อ๋ออย่าอดเว้นนะ
สวัสดีครับ
กินกับ
ไปเว้นไหม
รักจุนไหม
รักนะ
รักจุน
รักนะ
ต้องกดไลค์ รักจุน รักจุน
เอ็ง
เวนี่
เอ็ง
รักจุน
เอ็ง
รักจุน
เอ็ง
ต้องกดไลค์
เอาไก่
ให้จุนด้วย
เอ็งเอ็งเอ็ง
เอาป๊าป๊าเลยแล้วอุ้ยป๊าป๊าเลยแล้วป๊าป๊าลืมเลย เลยแล้วไงดี เอาไง ป๊าป๊าเลยแล้ว เนี่ยเอาไงดี
เอาเอ็งเอ็ม
หืม
เอ็งเอ็ม
หอมแก้มป๊าก่อนหอมแก้มก่อน ถ้าจะไปเว้นหอมแก้มป๊าก่อนเร็ว นะ จุน ไปไปเว้นหอมแก้มป๊าก่อน หอมแก้มก่อนเร็ว เอ้ยหลอกผีหลอกเว้ย วันนี้ก็พาน
พี่หลอกแก
นจุนไปอีสานนะสิครับนะผีหลอกเว้ย ผีหลอกเว้ย ผีหลอกเว้ย เฮ้ยผีหลอก เฮ้ยเว้นปะเนี่ย ใช่เปล่า
ได้
ไม่ใช่เหรอบอกยาแอนยาแอน
บอก
ยาแอนพูดตาม
บอกอมบอก
ยาแอน
เอง
ตังหมดแล้ว
ไก่
ตังหมดแล้ว
ไก่
หนึ่งพันบาท
ไก่
บอกแม่แอนนี่ยาแอน
น้องไก่
ยายแอนครับยายแอนครับแม่เนี่ยเลยมาเว้นแล้วเนี่ยเนี่ย
พูดดิยาแอนยาแอน เลยไปเลยไม่เข้าแล้ว
จับ
สวัสดีครับ
พูดตาม
อาพุทธ
พูดตามก่อน
เห็นเลยบอกสวัสดีครับ
ไปแกล้งเจเจเจเขานั้นเนี่ยไปโอเค
จนจนเร็วๆถ่ายคลิปก่อน
สวัสดี
เอาเดี๋ยวจะไปเว้นไหมอ่ะมาอื้ออีกแล้ว
เห็นไหม สวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดี
ไปเว้นไหม
ไม่ไปแล้วเว้นไม่เข้าแล้วถ้าพูด
ไม่ต้องเข้าแล้วเลยไปเลย
ไม่เข้าแล้ว
เลยไปเลย เลยเลยนะไม่ต้องแวะละ
จับ
สวัสดีครับ
ไม่ทำดีๆนะถึงเว้นอีกแล้วจนพูดดีๆพูดดีๆเร็วๆเอาอดละ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ
อดละไม่มีอารมณ์ละ
เมียลมไม่ต้องเอาแล้วหนมอ่ะไม่ต้องแวะแล้ว
ต้อง ไม่ต้องแวะ
ไม่ต้องถอยใจถอยใจ
ต้อง
ถอยใจดัง
ใจ
ไม่พาเขาแวะ อืม มาทำคลิปก่อนเอาไหมทำคลิปค่าแรงเอาค่าแรงไหม
ต้องละไม่ต้องละไม่ต้องละ
เอาค่าแรงไหมฮะ พูดตาม
จะนั่งดีๆค่ะ
สวัสดี
จากู
สาธุอะไรยังไม่สาธุวัดอ๋อวัดวัดวัด
พระวัดก็จะสาธุ
วัดทุยังสาธุยัง
วัดสาธุตลอด
กู
สาธุอ๋อเห็นวัดสาธุโอ้น่ารักนะครับลูกสาธุเหรอยาแอน
อาเอง
ไปเที่ยวก่อนนะ
อาเองอินกิอม
ไปเที่ยว
จุนจุนนมยาแอนจุนจุนนม
ยาแอนตุนตุนซื้อนม ยาแอน จนจนซื้อนม
บอกว่าคือ
ยาแอน เร็ว
ไม่ได้เรื่องแล้วไม่ได้เรื่องแล้ว
มา ไม่ได้เรื่องแล้วโอเคสิครับเดี๋ยวพาลูกไป ไปกินข้าวก่อนนะครับกินข้าวเสร็จแล้วค่อยเข้าเว้น
บู
แล้วเขาถ้าเราเข้าเว้นเขาจะไปกินข้าวต้องพาเขาไปกินข้าวก่อนก็มีร้านข้าวมันไก่ข้างหน้าอร่อย ครับร้านข้าวมันไก่ก็ค่อนข้างที่อร่อย นะครับทุกคน มา จน จะพาทำอะไร
แบบ
พาทำอะไร
แบบแบบเอฟเอ็ม
เล่นเกม เจ๊เจ๊เล่นเจ๊เจ๊ทำอะไร
แกเอ็มเอ็ม
เจ๊ชอบเล่นเกมเหรอ ฮะ
ยังแก อยู่ก็ไก
อะไรพูดอะไร
เงี้ยง
เฮ้ยเลยอีกแล้ว
เอ็ง
เฮ้ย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 เลย เฮ้ยเลย
อ้าว อ้าว
โอเคโอเคข้างหน้าโอเคโอเคข้างหน้า
เอาไป เอ้ยอันนี้มันปิดอันนี้มันปิด
โอ้ยนี่มันปิดเซเว่นนี่มันปิด
อันนี้มันปิดมัน
เซเว่นนี้มันปิด เอ้ยนู่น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 
ถึงแล้วเอา
ข้างหน้าข้างหน้าเว่นนี้มันปิด
ใจ
เราต้องให้เขากินข้าวก่อนสิครับให้กินข้าวก่อนเราให้เขาพาเขาเว้นถ้าพาเขาเว้นแล้วเนี่ย
เค เอฟ ซี เออ เอฟ ซี
เขาจะกินขนมเขาจะไม่กินข้าวเราก็ต้องพาเขาโอ๊ย
จะไป เค เอฟ ซี แล้ว
ไป เค เอฟ ซี อีกแล้ว
เค เอฟ ซีไหม
ย่าทำอย่างนี้ป้าเจ็บฟันฟันหน้าโยกแล้วสิครับนนจุนต่อยฟันหน้าเนี่ย
ป้ารู้เจ็บ
ป้าเจ็บไงนนจุนต่อยป้าใหม่ จุนต่อยป้าใหม่ ป้าเจ็บเนี่ยต่อยป้าใหม่ อ่ะ อันนี้ก็ดังไม่เลิกตุ๊ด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 โอ๊ยโอ๊ย อันนี้ก็ดังไม่เลิกมันบ้าผมเป็นตุ๊ด เอ้ยอย่ายิก หูป้าแข็งมา แต่ว่าป้าดื้อเนี่ยหูป้าแข็งไหมโอ้ยอย่ายุนเจอย่ายิก็
เจ บ
โอ้โหจุนหยิกหูอย่าทำอย่างนี้เจ็บไม่ไปแล้วเว้นอ่ะ ไปไหม
ไป
ไปครับ
ไป
ก้าวร้าวไม่น่ารักไม่น่ารัก ไปกินข้าวก่อนบ้านเนี่ยครับพี่ครับมีข้าวมันไก่ นี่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 แกงใต้ร้านนี้อร่อยมาก นะครับข้าวมันไก่ตอนะครับแล้วเขามีซุป เอฟ ซี ครับเขาจะมีจะมีซุปไก่ดำ
เนี่ยข้ามไปประตูน้ำ
เนี่ย ใช่ข้าวมันไก่ประตูน้ำตรงนี้จะมีซุป มีซุปนะครับซุปไก่ดำอร่อย เอฟ ซี ใต้นี้ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวพาลูกกินข้าวก่อนแล้วค่อยเดินทางยาวๆ เอฟ ซี ครับนะพูดตาม คลิปคลิปนี้ ขอตัว ลาไปก่อน ขอตัว ไปสิ โอเคกินไก่รองเท้า โอเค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  เท้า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 อยู่หลังเท้าอยู่หลังโอเคครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปนะครับเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ